แต้ม 1,500 นะ มาเล่นกันครับผม มาขึ้นเลยครับ โคนขึ้น เบี้ยขึ้น โคนขึ้น โคนขึ้น เม็ดขึ้น ไปครับผมจ่อหน้าขุนเอาไงวางในวางในขุนวางในไหม ไม่ว่ะทิมยันก่อนเลยเว้ย ไปครับม้าขึ้น เอาไง ม้าโดดซิกแซกอ่ะเราผูกไว้ก่อน เอ้าเราก็โดดที่เดิม แป๊บนะท่านผู้ชม ผมทิมเบี้ยตรงนี้ดีกว่า ไม่สนใจหรอฮะ ดันโคนขึ้นไปครับ ดัดเบี้ยขึ้นไปอีกทีนึง เรากำลังทำการหลอกล่อเขาอยู่โอเคกินครับผม เม็ดมาเซ่ เม็ดมานะครับ โอเคเรากินตัวนี้ครับผม ดูว่าเขาจะเอาหมากินไหม ถ้าเอาหมากินก็ตามแผนผมเลย ไม่เอาไม่ยอมมากินโอเคทิมครับ ทิมเม็ดเข้าไป เฮ้ยเม็ดไม่ยอมหนีด้วยเว้ย ทำไมเม็ดถึงไม่ยอมหนีล่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราทิมตัวนี้ กินตัวนี้หรืออ่ะกินเข้าไปครับ กินครับผม ยังกินตัวนั้นไม่ได้นะครับ ผมดันตัวนี้ขึ้นไปตรงๆเดี๋ยวขยับนิดนึงดีกว่า ขยับขุนนิดนึงนะครับขยับขุนนิดนึง เดี๋ยวเรา เม็ดหนี ไปเลยครับโคน เม็ดหนีโคนบู หนีไปต้านั้นเลยเว้ย ซ้อนครับซ้อน ไปครับ เฮ้ย เอาว่าขุนทำไมขุนถึงมาทางนั้นอะกินเลย นั่นก็กินเบียร์นะครับ ขุนตอนนี้เขาอยู่ในดงระเบิดอยู่นะท่านผู้ชม ไปครับต่อโคนครับ เราค่อยๆแกะทีละตัวนะท่านผู้ชม ผมโยนม้าไปเลยดีไหม แป๊บนะ ไปโยนม้าเลยดีกว่า ดันขึ้นไปครับ โคนมาว่ะ กินสิจ๊ะ อย่างนี้ก็ต้องกินดีไหมเดี๋ยวค่อยกิน ตอนนี้ก็คือขุนเขาขยับไม่ได้แล้วนี่นะ อ่ะกินเลยแล้วกันท่านผู้ชม เอามาตัวนี้กินนะครับ โอเค ไล่เรือนิดนึงแล้วกัน โอ้จะกินไม้ได้เว้ย โดดครับ มาเราแม่งโคตรเปรี้ยวเลย โดดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เบี้ยเขาขาดอยู่นะคุณผู้ชมดูดิว่าเขาจะทำไง กินเบี้ยครับ อือฮึ ไปถอย อ้าวดันโคนมาทำไม เราจิ้มม้าก่อนดีไหมท่านผู้ชม จิ้มม้าก่อนดีกว่า จิ้มม้าเขาก็นิดนึงดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่จิ้มม้าเอาเบี้ยจิ้มขุน เฮ้ยเอาวะ ใกล้แล้วนี่หว่า สะกิดหน่อยเลยดีไหม กินเข้าไปเลยครับผม นะสะกิดนิดนึงดีกว่า โอเค สะกิดมานิดนึงนะครับ มาต้องจ่ายแล้วแหละ เฮ้ยจริงดิพี่กินนะครับ ไปครับวิญญาณตามติดครับผม อือฮึ บังคับม้าหน่อยดีกว่าอ่ะ ถ้าเขาโดดลุกมาเนี่ยผมเอาเรือกินเลยนะครับ โอเคอ่ะลุกเข้าไปหนึ่งที ขึ้นไปนิดนึงครับตาหนึ่ง ใช่ที่ขึ้นไปเพราะว่าต้องการจะผูกม้านั่นเองท่านผู้ชม ผูกม้าตัวนั้นเผื่อมันพลาดนะครับ โอเคไปครับ เม็ดไป ไปครับสร้างกองกำลังไว้ ถ้าเรากินเนี่ยจะชนะไหม เพราะว่าเขาทิ่มอีกทีเดียวเราแพ้แล้ว โอเค ผมเอาเม็ดมาบังก่อน เผื่อเขาดันเบี้ยลงมานะครับ โอเคถอยลงมาเลยอย่างงี้ จะมากินโคนพี่เหรอ ไปครับถอย กินมาแล้วอ่ะม้วนครับม้วนผูกเรือไปด้วย นะกินเบี้ยดีกว่า ไปครับม้าโดด <laughs> ในที่สุดก็ทนไม่ไหวสินนะ กินครับ กินครับ ยอมแพ้ซะดีๆไม่ยอมแพ้อีก กิน กิน ลุกเข้าไป กินลุกเข้าไปครับ พวกเราแม่งมีเป็นฝูงเลย โอเค หงายหนึ่งตัว ทำไม พี่จะมากินเบี้ยผมเหรอ ผมป้องกันเบี้ยอย่างดีนะครับ กินเบี้ยไม่ได้หรอก ป้องกันเบี้ยอย่างดี ไปครับ หมาปิดดีครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ไปครับ เรือปิดดีครับ กินเรือมาเลยเรามีโคนไม่กลัวอยู่แล้ว กิน พวกเราบาเลยแล้วก็ไม่นับด้วยนะครับ ลุกเข้าไปครับ โอเคไปกระเถิบ ไปครับ เบียไป ดันโค้งขึ้นไป นะไปเลยดีกว่า อย่างนี้เลยดีกว่า ไปครับโคน ไปเบี้ย เม็ดไป เอาละมาทำไงต่อครับ แทงขึ้นไปยังไม่จนนะครับ หมาโดดครับ โอเคขอบคุณ